กลับมาครับในช่วง Sexy Bitchy นะครับเราจะมาหักหลังผู้ชายกันดีกว่าให้น้อง
ครับ
อ่า
การ์ตูนเล่าว่า
<coughs>
เคยคบผู้ชายมามีอะไรแปลกๆบ้างมาเมาส์กันหน่อย
มีมี
มีแฟนมากี่คนดีกว่า
สามคน
สามคนคนแรก
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ติดเกม
อ๋อผู้ชายติดเกม
ติดเกมขนาดที่แบบว่าอายุอายุยี่สิบเจ็ดแล้วยังไม่จบยังไม่จบแม่งสักทีเรียนวิทย์วะ
อ่าโอเค
คือแบบติด .A มากขนาดที่แบบ
เล่นเกมอะไรเล่นเกมอะไร
.A
ดอท เอ ไง
อ๋อ
โดตา
จริงพี่
อ่า
เกมวางแผนสงคราม
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวไป warp เดี๋ยวแบบโอ๊ยเข้าร้านเกมนี่โอ๊ยเฮ้ย warp ดิ warp warp อะไรแบบเนี้ยคือเราแบบ
อ่าอ่า
เฮ้ยไม่ใช่ปะวะแล้วตอนนั้นเราใสๆไงสิบเก้ามีแฟน
ก็ไปนั่งเฝ้าเขาเล่น
ไปนั่งเฝ้าเขาเล่นแล้วสอบแม่งก็โกหกว่ามันไปสอบมันยอมโดดสอบเพื่อมานั่งเล่น
เออ
.A
อืม
แข่ง เออก็ไม่ไหวอะผ่านไปเลยแล้วกันคนเนี้ย
อ้าวแล้วระหว่างติดเกมผมยังไม่เข้าใจนะ
อ่า
อืม
ติดเกมกับอีกคนนึงอ่ะมีกิ๊ก
ก็ติดเกมมาแหละเติมตังค์ให้ให้ซื้อเกมดีกว่าไม่เอามีกิ๊กเออ
ใช่ไหมเอออ่ะแล้วติดเกมกับติดเพื่อน ติดเกมยังอยู่กับที่นะเล่นอยู่บ้านเล่นอยู่ร้าน
อ่า
แม่งแม่งก็เหมือนติดเพื่อนแหละเพราะว่ามันต้องเล่นออนไลน์กับ
เกม
จริง
เพื่อนไง
ไม่เดบางทีเพื่อนชวนแบบไอ้แก๊งติดเพื่อนอย่างผมเนี้ย
อ่า
ไปต่างจังหวัดบ้าง
อ๋อ
ไม่ว่านะแต่ต้องเอาเราไปด้วย
อ่า ไม่เอาไปไม่เอาไป
อุ้ยแรงอ่ะ
อย่างเงี้ยนะ
ไม่เอาไปเลยเหรอ
ใช่เหมือนสมมุติว่าเราพรุ่งนี้เราสอบเรามีงานเราไปไม่ได้หรอกคืนนี้พี่ไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม ก็ติดเกมดีกว่าแหละยังไงก็ติดเกมเออ
ติดเกมดีกว่า อืมแต่
เดี๋ยวหึงอีก
แสดงว่าคนติดแฟนมาก
เออ
ติดแฟนถ้ามีแฟนแต่เราไม่ได้ติดหน้ารำคาญนะเขาก็ต้องการให้เราติดด้วย
เออ เออเออ
ไม่ใช่แบบเราจะไปเสนออย่างเดียวก็ต้องสนองด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
คือผู้หญิงเนี่ยมันเรื่องมาก
เออ
เอ
<laughs> เออเออ
อคือติดเกมถือว่าดีนะ
อ่า
อ่า
เออถ้าปัจจุบันเลือกได้ก็ แฟนติดเกมโอเคถูกไหมแต่ตอนนั้นเด็กๆอาจจะงอแงใช่ไหม
อืม เด็กๆไม่ชอบอะอะไรไม่รู้อะ
เออ ระหว่างติดเกมกับติดบอล
อุ้ยติดเกมติดบอลหมายถึงเล่นการพนันนะคะ
ไม่มาดูบอล
ดูบอล
งั้นดูบอลเอาดูบอล
ดูบอล
ดูบอลดีกว่า
เราดูไหม
ไม่ดูแต่ถ้าเขาดูก็ดูได้
อ่
อ่
แม่งคง
า
า
ไม่คงไม่ได้ดูบอลกันทุกวันหรอกบอลเตะอาทิตย์ละครั้ง
เฮ้ยไม่มีมีทุกวัน
เออบอลดีกว่า ช่วงแบบมีทุกวัน
บอลมีทุกวัน
ไม่สิถ้าเกิดมันคู่หลักๆที่เขาคงชอบอะนะ
คู่หลักเลยมีทุกวันสำหรับคนชอบบอลนะ
อืม
เออแต่มันก็เกินไปอะผม
เออ อย่างหลังๆผมอะติดบอล
ครับผม
ชอบดูบอลมากอยู่บ้านศุกร์เสาร์เปิดแล้วตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
อ๋อ ครับ
มีบอลถึงตีสี่เลยนะ
คือ
อืม
ผม
เป็นภาพเทปเหรอหรือว่ามัน
ไม่เทปสดสดเลยสดเลยนั่งดูบอลนั่งดูบอลนั่งดูไปก็อยู่กับแฟนก็ยังนั่นได้แฟนผมก็บ่นทุกวัน
สดเลยเหรอ เออ
อะไรเนี่ยอยู่แต่บ้านดูบอลอ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้าง
อ่า
ไปบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนเขานะ
อ่าไปถึงปุ๊บ
แฟนเพื่อนเขาทุกคนน่ะ นั่งอยู่หน้าทีวีเล่นวินนิ่ง เล่นเกมติดเกมนั่งอยู่นั่นสี่ชั่วโมงนะครับแล้วเวลาเล่นเกมเนี่ย
อ่า
มันยิ่งกว่าดูบอลนะ
อ่าเข้าใจ
เพราะว่ามันต้องอยู่หน้าจอตลอด
อ่า
นึกออกไหมมันมันต้องเล่นไงมันต้องเล่น
นึกออกนึกออกผมติดผมติดเมื่อก่อนผมติด
มันต้องเล่นมันต้องเล่นแต่ไอ้ดูบอลเนี่ยมันยังสามารถลุกไปห้องน้ำกินข้าวไปด้วยเดินออกไปข้างนอกไปเลื่อนมอไซค์ไปเซเว่น
อืม
อ่า
ค่อยกลับมาต่อได้แต่เล่นเกมมันเนี่ย แฟนผมเลยเลิกเฮ้ยขอให้เดียวอย่าติดเกม
อ่า
มึงอย่าติดเกมแบบไอ้พวกหานี่นะ
อืม <laughs>
<laughs>
แบบนี้เลยคือพอติดเกมนี่ไม่รู้เล่นอะไรไม่รู้ว่า
ไม่ทำอะไรเลยจริง
เล่นเหมือนเดิมอยู่ทุกเกมทุกเกม
มันเล่นถ้าเกิดมันมีเพื่อนด้วยมันจะสนุกมากมันจะ
ใช
อ่าอ่า
เกทั่บกันไปเกทับกันมา
ใช่ใช่จะบัฟกันไปบัฟกันมา
สมมุติว่ามากันสิบคนนะพี่ผมเคยเล่นตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึงเช้ากันอีกวัน
เช้าอีกวันหนึ่ง
ใช่ใช่
เพราะว่าเล่นจัดลีก แม่งจัดกันเลยมีสิบคนมึงก็แต่ละทีม
กินตังค์ป่ะกินตังค์ป่ะ
อ่าที่หนึ่งก็ได้ไปวางกันเงี้
อ่
<laughs>
ย มันถึงจะสนุกไง
าอ่า
โคตรเบื่อโคตรเบื่อแต่แต่ก็เป็นคนเล่นเกมเหมือนกันนะแต่เบื่อ
เบื่อนะผู้หญิงจะเบื่อ ผู้หญิงจะเบื่อ
พอถึงคิวใครก็ต้องไปเตะปลุกแม่งเตินเตินตามมึง
ใช่ จริง
อ๋อ
แล้วเงี้ย
นั่นแหละ
เออ
เออแต่มันจะสนุกมากอ่ะคนแรกเลิกเพราะติดเกมคนที่สอง
อ่ะ ต่อต่อต่อ
คนที่สองเนี่ยติดเที่ยวเที่ยวแม่งทุกคืนวันแม่หลอกเราว่าเต้งคนนี้เขาอยู่ด้วยไม่ได้นะต้องกลับบ้านไปหาแม่วันแม่นะ
อืม อ่
อ่า
เราก็โอเคโอเคไม่ว่ากันแต่คือตอนนั้นแม่เราไม่อยู่ไงแม่เราไปต่างประเทศเราก็แบบโอเคไม่ว่ากันสักพักเพื่อนโทรมาเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยไม่มากับไอ้สองเหรอแฟนเก่าแฟนเก่าไม่มาเหรอ
า อ่า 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 ดีเจสองหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ดีเจ
โอเคครับ
ไม่ใช่ถ้าใช่เดี๋ยวจะส่งบอกให้
อ่า
<laughs> เขาบอกว่า
<laughs>
ไม่มาเหรอไม่มาด้วยกันเหรอบอกเฮ้ยไม่ไหนวะอ้าวฟังกี้ไงมึงมึงไม่มาได้ไงเนี่ยโหนี่มีคอนเสิร์ต
อ๋อ เออ
เฮ้ยมึงวันแม่มึงจำคนผิดหรือเปล่า
อ่ะแล้วพอรู้ว่าแฟนหนีไปเที่ยวทำไง
นั่งนั่งเฉยๆอยู่เฉยๆก่อน วันวันนั้นมันมันบอกว่ามันอยู่กับแม่กลับไปกินข้าวกับแม่แล้วก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมใช่ปะ
คิดคิดอ่ะ อ่า อ๋อกลับมาหาเรา
ใช่เราก็ใส่ชุดนอนเลยอืมเก็บอาการก่อน
อืม อ๋อไม่มีโทรไปวีนนะขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่แต่เพื่อนส่งรูปให้
อ๋อ
แต่อัน
เรียบร้อย
โอเค
นี้โคตรโหดอะผู้หญิงคนนี้โคตรโหดอะ
กำลังดกเพียวอยู่เลย
อ่าอ่าแล้วไงต่อเชือดนิ่มๆเชือดนิ่ม
เสร็จปั๊บกลับมาปุ๊บ กลับมาปุ๊บ
เฮ้ย
เราก็นิ่งก่อนเป็นไงบ้างคะอืมอร่อยไหม
<laughs> ตามแบบนี้กูกลัวมาก
อุ้ยเตงอร่อยมากเลยอ่ะหูเนี่ยแม่อุ้ยแม่แบบ
ๆเอาแล้วกลับมาเขาไม่เมาไม่มีกินเหล้าเหรอ
เออ
อื้อหือหน้าแดงปลื้ม
อ่าอ่า
ตรงว่าแบบเฮ้ยทำไมแล้วทำไมไปกับแม่แล้วกินเหล้าหึงเลยอ่ะอ๋อกินไวน์มาแต่ก็รู้อยู่นี่ว่าแม่เขาชอบกิน
เออ
อ๋
ไวน์อ่ะอื้
โอ ยาว
ม
อ
ไปยาวไปยาวไป
มึงมึงมึงยังไม่ยอมรับใช่ไหม
มโนไปมโนไปเรื่อยอ่าอ่า
ครับผม
อืมพักหนึ่ง โอเคโอเคไปกับแม่ไปกับแม่พักหนึ่ง
<laughs>
กูจะเป็นคนดีเก็บอาการไว้ดีไหมหรือจะยังไงดีแบบ
เออ
เออ
แล้วเนี่ยอะไรให้แม่งดูเลย มึงดกเพียวอยู่มึงบอกมึงไปกราบแม่เหรอกราบแม่บ้านมึงดิมันแบบ
อ่า
คนผิดเปล่าใครถ่ายมาเพื่อนกูนี่แหละอยู่ข้างๆโต๊ะมึงอะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเลยมันก็แบบ
เออ อ่า
เฮ้ยก็แบบไปกับแม่แหละถูกแล้วไม่ได้โกหกแต่แวบไปหาเพื่อนวันเกิดแป๊บเดียว
อ๋
อ๋
เองแล้วก็มา
อ
แม่งแบงแต่สี่ทุ่มยัน
อ
ผิดผิดแต่ว่ารับครึ่งเดียว
ผับปิด
เอ
อืม
อ
ความจริงแล้วคืออะไรไม่ได้ไป
ไม่
ไม่ได้ไปหาแม่แล้วแม่งอืมสตอมากมันก็เที่ยวทุกคืนเที่ยวเที่ยวจนเราแบบเบื่อเบื่อแบบไม่ไหวไม่มีอนาคตคือบางทีไปพี่แต่ว่าช่วงนั้นอะเราดื่มไม่ค่อยเก่งคือสองแก้วเนี่ยแบบ <gasps> หลับแล้ว
หาแม่ตั้งแต่ต้นเออ อืม อ่ะแล้วทำไมเราไม่ไปด้วยอ่ะ เราเบื่อ อ๋อยัง แต่ถ้าตอนเนี้ยสนุกเลยอ๋อ
โอ้โหเคียวมาเหอะช็อตมาเลย
ขอให้ไปทุกคืนเถอะ
เอ
จริง
อยู่
อ
เพราะเพราะแม่งอะทำหนูเสีย
บ้านกูเนี่ยเบื่อเออ อ่า
แบบตอนแรกไม่ค่อยชอบเที่ยวเลยพอหลังๆแบบพอไปถึงก็แบบเฮ้ยชิลว่ะดนตรีสดพักหนึ่งเปิดเมาเริ่มมันละตอนนี้ก็เลยนิดนึง
อ่า อ่า
อ่าเริ่ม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 ใจแตก
เริ่มใจแตก
อ่า
พอใจแตก
แตกใจแก่
เลิกกับคนที่สองแล้วเจอคนที่สาม
คนที่สามนี่จิตนิดนิดจิตอ่อนๆแล้วก็ขี้หวงม
เหรอ
ยังไง
าก
จิตยังไงจิตอ่อนๆไง
จิตอ่อนๆยังไง
คือแบบต้องมีบทบาทตลอดเวลาพี่เข้าใจปะเวลามีเพศสัมพันธ์อ่าใช่
หมายถึงเวลามีเซ็กเหรอ อ่าอ่าอ่าเป็นบทบาทไง
อ่าวันนี้เดี๋ยวฉันเป็น robot นะเธอเป็นเจ้านายกดปุ่มนี้ครึ่งชั่วโมงทำนี้ให้อีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น
เหรอ
robot เจ้านายครับ
<laughs>
โอ้ยแม่ง
วันนี้ต้องการให้ผมทำอะไรครับเลียให้ฉันหน่อยสิ
อ๋อ
เรียเล็บขอบให้ฉันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วเราชอบไหม
เหี้ย
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าคบนานนะเออคบมาพักแรกๆไม่เป็นแรกๆจะขี้หวงแล้วนี่ใส่กระโปรงยาวถึงตะตุ่มแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยหลังๆมาแบบเริ่มมีเซ็กแบบเดี๋ยวแบบ
อ๋อหมายถึงว่าแรกๆไม่เป็น อ่า อ่าอ่าอ่า
<laughs> มีเสียงอะไรแปลกๆเงี้ย
อ่า
แล้วแบบขู่กูทำไม จากที่เราแบบมีอารมณ์เราเริ่มแบบแม่งขู่กูทำไมเนี่ยเริ่มแบบกลัวแล้วพอเสร็จกรีดปุ๊บเฮ้ยเต้งก็ถามอะไรเต้งนะดิเต้งทำไมต้องต้องทำเสียงแบบคำรามแบบ
อ่าอ่า
อย่างงี้ด้วยอ่ะเขากลัว
เออ
เฮ้ยแบบเฮ้ยเต้งเขาขอโทษบางทีเขาก็แบบมันมีอารมณ์มากไงก็เลยแบบควบคุมไม่อยู่อ่ะพอหลังๆเริ่มสนิทแบบ
อ๋อ
เฮ้ยเต้งเราว่าเรามาเล่นอะไรกันไหมที่ไม่เป็นตัวของตัวเราอ่ะ
อ๋
อ่า
ไม่เป็นตัวของตัวเราคืออะไรอ่ะ
อ เออเออ
แบบเล่นเป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ยเอาปะเอาปะ
เขาจบเอกการแสดงหรือเปล่าอยากเป็นผู้กำกับ
พี่คือแบบหนูงง
อยากเป็นผู้กำกับ
มันอาจจะมันอาจจะเซ็กจัดมากเลยไงเออซึ่งตอนนั้นเรายังแบบหน่อมแนมเลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยแบบ
อ่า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  ผมจะเตือนเลยฮะเอ่อหนุ่มๆที่แบบว่า
ครับ
หืม
พยายามที่จะแบบ มีมีแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะนี่แบบนี้
พยายาม
<laughs> บทบาทมีบทบาทก็เรียกมีบทบาท
คืออะไร อ๋อบทบาท
พยายามอยากสร้างบทบาท
ครับผม
หรือว่าเอ่อ ซื้อชุดคอสเพลย์ให้แฟนใส่อะไรเงี้
อื
ครับ
ยเออแบบยัดเยียดอะไรเข้าไปให้ให้แฟนน่ะ
ม อืมฮึ
เชื่อไหมพวกผู้หญิงที่เป็นแฟนเราพวกเนี้ยมันจะเอาไปเล่าเว้ย มันจะไปเล่าให้เพื่อนมันฟัง
<laughs> เออจริงจริง
เออ
แล้วเรา
เล่าจริงเล่าจริง
ตัวผู้ชายเองคราวหน้าไปเจอเนี่ย ผู้หญิงอื่นๆจะมองว่าเราอะแม่ง โรคจิต จริงทุกวันนี้ผมไม่กล้ายัดเยียด
จริง
อืม
หรือหรือนำเสนออะไรนะเออ
เออ
ใช่ไม่มีทางไม่มีทางจากผมเลย
ครับ
อืม
อันนี้
ป้องกันปลอดภัยไว้ก่อนดูไอ้มิสเตอร์เกมไหมยัง
ยังยังเลยยังเลย
เอาโหงั้นแนวนั้นแน่เลยอะ
จริงเหรอ
โดนอะโดนใจเลยอะ
ใช่เออ
เชยแน่เลยอ่ะยังไม่ไปดูเลย
อ๋อพี่พี่
เออ
ไม่มีเวลา
ก็ยังไม่ดูเดี๋ยวไปดูกันไหม
อะไรไงนอกจากไอ้ robot
ไปดีไป
เออเออ
robot แล้วไงต่อมีอีกไหม
robot เสร็จปั๊บอ่ะต้องการบทต่อไปให้เราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนานาชาติให้ชื่อเจนี่
โอ
ว้า
เจนี่แบบ
้
เสร็จปั๊บ
โอ้
ไฮเช
อ๋อ
แล้วมันชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อจอร์ดเหรอ
นี่
มันเป็นครูสอนพละอะไรอย่างเงี้ย
เลยไง อะไรแล้วมันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
มันบอกมันมันไม่ได้บอกว่าตัวมันชื่ออะไรแต่มันอยากให้เราชื่อเจนนี่อยากเรียกเราชื่อเจนนี่
อ๋อฮะ
อ่า
แล้วมันสั่งอะไรบ้าง
แบบ สั่งแบบว่านี่นะเดี๋ยวไปใส่ชุดนักเรียนแบบเอาล่านๆเลยนะแรดๆอะแบบแรดๆแบบอีนี่แรดมากอะไรอย่าง
โอ
โอ้
เงี้ย
้
แรกๆแม่งให้ใส่ถึงตาตุ่มไอ้บ้า
เออที่แต่แต่อยู่มาสองคนไงอยู่มาสองคนไงแล้วก็ไปใส่ส้นสูงมาด้วยอาชี้อายกตูดขึ้นซีเอาก้มโค้งแหละเอาเรียกเรียกซีว่าครูคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้อยู่สองคนแล้วไง อ่า อ๋อ โอ้โห
แบบอีนี่เฮียกูอยู่ใครอะ
แล้วทำไหมแล้วทำไหม
ทำ
ทำ
เฮี้ยกว่า
โอ้โห
เออทำแบบแล้วบางทีแม่งสอนให้เราแบบ พอมีเซ็กมันก็ต้องมีคนครางอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะค่ะ
อ่า
อ๋อ
แบบ
สอนให้ร้องนู่นนั่นเนี่ย
อ่าให้ร้องเป็นภาษาต่างชาติเอาวันนี้ขออังกฤษ
อ๋อ
yeah yeah oh yeah oh coming coming yeah yeah
โอ้
คือมึงเห็นกูเป็นไรน่ะ
อ๋อ
โอ้ my god
อีกวันหนึ่งเออ oh my god
ตอนนี้ นี่จบ
awesome awesome
oh yeah เออ
ตอนนี้จบหลักสูตรปริญญาเอกแล้วนะฮะ
<laughs> ด้านด้านวิชาภาษาอังกฤษเหรอครับ
เออใช่ครับจาก
อืม
ครับผม
มหาลัยอะไรรู้ไหมฮะ
อามหาลัยครับ
แคมบริดจ์ครับ
ครับผม
แคมบิด
ใช่ฮะ
เออดีนะฮะ
อ่า
เออ
บิดกันบิดกันเบี้ยวไปซ้ายเลย
แฟนคนนั้นอายุเท่ากันไหม
เท่ากันเท่ากันคนนี้เท่ากัน
อ๋อเหรอโอ้โหแม่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
จิกมากจริง
อยากจะรู้ตอน robot อ่ะมันทำจังหวะ robot ด้วยเปล่าหรือว่ามันแบบ
มีให้สั่งว่า
แอะแอะแอะ
ตืดอ่าหรือว่าตืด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 สั่ง
อะอะอะ
โอ
ได้อะไรเงี้ยแต่มันฮาพี่เข้าใจป้ะหนูไม่ได้มีอารมณ์เลยเว้ย
้
หรือว่าถ้าสั่งตืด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  ตืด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 
เออ มันอาจจะเก็บกดมากมั้งอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แม่งโหดว่ะ
เออ
แล้วเราเลิกกันเพราะอะไร
แต่ เลิกกันเพราะว่า คือเข้าใจว่าแรกๆจีบอะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นแนวไหนแล้วหลังๆมาห้ามไปเจอเพื่อนห้ามมีเพื่อนผู้ชายด่าแม่งทุกคนด่าเพื่อนเราหมด
เออ ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อขี้หึงขี้
แล้วก็
ไม่ได้
หึง
ห้ามแต่งหน้าให้หน้าป้าๆไปเรียนไปสอบ
เออ
ห้ามไปทำงานห้ามห้ามใส่กระโปรงก็ห้ามเกินห้ามเกินเข่าไม่ได้ต้องปิดเข่าตอนนั้นเรียนมหาลัยต้องใส่อย่างนี้ยาวๆห้ามแต่ง
อ่า อ่าอ่าอ่า
โหผมชอบมากเลยนะเจออย่างนี้ไม่
หน้าโทรมมาก
เออ
ได้เลย
เออเราก็ทำตามเพราะเรารักไงตอนนั้น
ก็ดีแล้วไง
เออ
แหมไอพี่นิวเคลียร์ทำดิ
เออปกปิดไว้
<laughs> ก็ใช่เราก็ทำตามค่ะจนเป็นป้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางทีเราก็อึดอัดไงด่า
เออ
เออ
เพื่อนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็น่า
คือ
บ้าแต่อย่างนี้แฟนผมก็ใส่
เกรง จริงเหรอ
เออเออ
ใช่
บางทีบางทีไงบางทีแบบแต่ไม่ได้ใส่อย่างนี้ตลอด
อันนี้ไปทะลงทะเลอย่างเงี้ยโอเค
เมื่อกี้ก็ใส่กระโปรงมาเปลี่ยนนะไม่ใช่เป็นคน
อ๋
ไม่เรียบร้อย
เออ
ออ่าอ่าอ่าก็คือเลิกกันไปหมดแล้วอ่ะทุกวันนี้มีแฟนใหม่
เออ
ในแฟนใหม่
แล้วพอไปสักพักนึงเนี่ยอยู่ดีแฟนใหม่ก็
ค่ะ
ตัวเองเรามาเล่นบทโจรจับผู้ร้าย
มามึงมาเลย
อ่า
<laughs> พี่แบบ experience เลิศแล้วอะนะ
อ่า
แน่
เข้ามาเข้ามา come on come on
แต่แต่ว่ามันจะไม่ไปกระตุ้นว่ารู้สึกไม่ดีกับสิ่งนี้เปล่าหรือ
เอา
อาจหนูว่ามันอาจจะกระตุ้นนิดนึงแต่แบบโอเคไม่เป็นไรกูชินแล้วแหละมาเลยมึงมาเลยมึงเอาบทอะไร
ไง อ๋อมาเลย
แต่ถ้าไอ้นี่คือคบไปสักพัก
มา
แต่ถ้าแรกๆเปิดมาอย่างนี้ผมว่าเลิกแน่
ไม่เอานะเลิกว่าแบบอุ้ยแม่งไหวหื่นจัดอะไรเงี้ย
แต่ผมว่าไม่แน่
เออ
เห็นเราเป็นอะไร
หรอกอาจจะไปสักพักอาจจะเลิกก็ได้
หนูอาจจะสอนเขาเองก็ได้ไม่แน่
ใช่
แม่งแต่งมา The Hulk The Hulk
นะฮะ
อ๋อ The Hulk อ่ะ
ตัวเขียว
Supergirl Supergirl
โอ้โห
Super Girls
เอ อจัดกันไป
อ่ะน่ารักดีนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าดีกว่าเออว่าน่ารักดีเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดีกว่ากับรายการ
<laughs> จริงเหรอ เออ เออ
Dude Sweet ครับ
ถ้าเป็นแฟนก็คงเอ่อก็ ไปนะอะไรอย่างงี้
อ่า
ไปเลยค่ะ อยู่กับว่ากิจกรรมละกันว่าจะทำอะไร
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์